มาครับกับกำแพงซ่าท้าเกรียนนี่
อะไรเกียนเลยเนี่ยโอ้
จริงๆเลยตัวนั้น
นี
โห
น่ะ
่
ผมไม่
อะไรวะเนี่ย
หัวเม่งเล่น
เกียนไง
เดี๋ยวนะ
ก่อนครูบอดี้
เกียน
หันหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกียนแล้วเกียนเกียน
หัน หันหัน
โดดโด
ทำอะไรเกียน
ว้าว
ด
อะไรของเกียนแกแค่เอ็นอย่างนี้กระโดดแกก็รอดแล้วไอ้บ้า
เออนี่ไงกระโดดแค่นี้เองโถ
ไอ้ข้ากระโดด
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยว
แค่
เนี่ย
ฉันจะรอดูพวกแกเดี๋ยวก่อน
นี้เองปะโถ
โอ้
อ่ะ
เออเนี่ยดูคุณยายเป็น
ย
โอ้
ตัวอย่าง
นี่เดี๋ยว
มาดูดูอะ
ดูดู
ดูดูเดี๋ยวดูดู
ดู
โอ้โห
โอ้โห
ป้าเป็นตัวอย่างดู
ง่ายมากของคุณ
ง่ายเลยอะ
ป้า
ยาย
easy นี่เดี๋ยวดูนะนี่นี่แค่หันหัน
ไหนป้าป้าทำอะไร
หันหันหัน
หันหันนะ
ป้า
เออเห็นมะ
หันหัน
โอ้ยไอ้ป้ายังรอดอะคิดดู
คุณบอดี้เห็นยัง
ง่ายนิดเดียวเอง
ดิ
เออง่ายไหมล่ะมาต่อไปตา
เกิดแต่กับฉันน่ะเนาะ
ตาฉันเอ้าตาเจ้าหมีเหรอ
อาฉันก่อน
มันรอบเดียวมันรอบเดียวอยู่
เอา
โอ้
โอ้โหดอกไม้
เอาไม้หมุนด้วยนะ
ผ่านยังไงเนี่ย
ตกน้ำแน่เจ้าหมีตกน้ำแน่
ตายแล้ว
นี่ไง
โอ้โห
เฮ้ยเจ้าหมีรอดเจ้าหมีรอดเจ้าต่อ
เดี๋ยว รอดได้ไงอ่ะ
เทพมีเทพบอกไว้ก่อนมีเทพ
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยสุดยอด
ดูฉันเป็นตัวอย่างละกันดูฉัน
อ่ามามาเดี๋ยวดู
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ยืนเฉยๆก็พอวะอันเนี้ย
อ่าอ่า
ต้องยืน
easy อ่ะ
อ่า
ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน
อายืนยืนเฉยๆก็ผ่านแล้วเนี่ยเนี่ย
นั่ง
easy อ่ะ
ไม่ตกน้ำครับท่านผู้ชม
ทำไมทีไอ้นี่มันยืนเฉยๆอ่ะทำไมทีฉันต้องใช้ step
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดัก
โดนฟาดตีไป
อะไรอ่ะโกงอ่ะทำไมของฉันต้องใช้
เออ
step อ่ะ
ก็ของฉันมันแบบ easy ไงเนี่ยอะดู
แล้วทำไมของฉันเป็นต้นไม้อ่ะ
เอามาเดี๋ยวดูของฉันมั่ง
อะดูของครูบอดีดู
มามาเลยมาเลยอะไรอะรถถัง
โอ้
ง่าย
แต่ละอัน
โอ้
ยืนเฉยๆ
ไม่
โอ้ยเดี๋ยว
ครูบอดี้ยืนเฉยๆ
โอ้ยมันขยับซ้ายขวา
รถมันขยับ
โดนรถชนหรือเปล่า
นี่ ผ่านได้โถ่เอ้ย้แกตัวแกตัวแกตัว
โอ ยอะไรเนี่ย
โอ
เดี๋ยวนะใครนำอยู่
้ดิ
คนดีเขาชอบแก้ไขคนอะไรชอบ
อ่ะสีน้ำเงินนำ
สีเงินนำ
แก้ตัวครูบอดี้
น้ำเงินใช่ชอบแก้ตัวเหลือเกินนะนี่ฉัน
โอ้ย
โอ้ย
ทีม
รอบทีมรอบทีม
คู่คู่คู่
เอาหมี
คู่คู่
รอบทีมรอบทีม
มา
โกงอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ โดนน้ำเหรอ
อะไรอย่างทำไมต้องเจออะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้วแล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยอยากจะ
อ่ะรอดไหม
เกิดแต่กับ
ร้องไห้
รอดไหม
หมี
เฮ้ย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 
ว้าย
จะเอาอะไรมารอด
เฮ้ย
รอดได้ยังไงอะ
มารอด
หมุนอ่ะโอ้
แล้วมันจะรอดได้ยังไงอะฮะ
ว้ายอะไรอ่ะแพ้ทั้งคู่เลย
อ่ะเดี๋ยวฉันจะรอดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของแกดูของแก
ขอขอดูของแกขอให้มันยากๆเลย
ของฉันอ่ะโอ้ยชิว
เฮ้ย อ่าคิวใช่ไหมเดี๋ยวจะรอดู
ปลาหมึกเหรอปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกไหนไหนรอดไหมรอดไหม
ดีกา
โอ้โห
ไอ้นี่มันได้ของง่ายตลอดเลยเนี่ยอะไรของมันเนี่ย
เออ อะไรอ่ะขี้โกง
นี่แกหัวกรรมการมาเนี่ย
ทำไมของฉันมันมีแต่ของยากๆอะ
ใช่ ว่ากันเหรอ
อะไรอะ
ไอชนะเนี่ย
ทีมที่ชนะก็คือ ว้าสีน้ำเงินกับสีเหลือง
ไม่ใช่แกกันหัวโล้น
ว้ายหัวโล้นแพ
ใช่วายแกแพ้หัวโล้นแพ้
้ครูบอดี้แพ
โล้นไอ้โล้น
้
อยากจะเอาหน้าแทรกแผ่นดิน
แพ้
โอ้ยเปลี่ยนสีแล้วเอ้าทำไมทีมเดียวกันอีกแล้ววะทำไมฉันทีมเดียวอีกอะ
ก็แบบก็ไม่รู้สินะมามามาดูดูดู
อ่ะคุณยายก่อนคุณยายก่อน คุณ
โอ้โห
อุ้ยอันนี้กระโดดกระโดดกระโดดเฉย
กระโดดเหรอจะจะพ้นไหมเนี่ยเดี๋ยวยายจะลองดู
โอ้ยได้นะ
ๆกระโดดเฉยๆ
มาจะไม่ให้เสียชื่อทีม
ว้ายอะไรอ่ะ
นี่
ไอ้ยายไอ้บ้า
ไปแล้ว
ยายขอโทษเจ้าหมี
แกทำให้ทีมฉันเสียหาย
เจ้าหมีเสียหน้าแล้วอ่ะเจ้าหมีแกต้องแก้ตัวนะ
ต้องแก้แล้วนะหมีต้องแก้
แกทำให้ทีมฉันเสีย
แกต้องแก้ตัวนะเจ้าหมี
มาแล้วมาเจ้าหมี
โอ้ยแค่นี้เอง
โดนัทอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
บ้าเนี่ย
โดนมาอีกรอบ
เจ้าหมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะรอดรอดไหม
อุ้ย อุ้ยไม่รอด
บ้าอะไรกับโดนัทวะเนี่ย
หิวโดนัทเหรอเจ้าหมี
ช่วยด้วย
หิวเหรอ
ต่อไป
เอายังไง
ต่อไปใคร
ฮะ
ดูดิ
คูบอดีดูคูบอดีไม่ต้องซ้อมไม่ต้องซ้อมแพ้อยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เกิดแต่กับฉันเนี่ย
เออได้ไหมได้ไหมอันนี้ได้ไหม
รอดไหมรอดไหมรอดไหมมาสิสิ
เออนี่
ว้ายรอด
นี่โถ่เอ้ย
มาต่อไปตาฉัน
เดี๋ยวรอก่อนมา
ดูแกดูแก
รอลุ้นเลย
ของง่ายๆของง่ายๆสาวหนึ่ง
มันมาง่ายอีกทีนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตลก
โอ้ง่ายอ่ะ
กระโดดเหรอ
ตลกง่ายเกินอันเนี้ย
ไม่รู้ ไอ้แกลองแกลอง
อันนี้ง่ายปะ
ง่ายอ่ะ
ดูสิสักจุดสักจุด
ง่ายอันนี้ง่าย
ง่าย
ว้ายว้าย
ง่ายเอา
เอา
อ้าวไม่ใช่ใช่เอาจะ
บอกเลยว่าแพ้
เฮ้ยยังไม่หลอนยังไม่หลอนยังไม่หลอนอ่ะ
บอก ยังไม่รอด
แล้ว
โอ้
หล่น
แกหล่นแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยอันนี้มันง่ายไม่ใช่เหรอเจ้าต่อตอร์ปิโด
เย้
ไม่ก็มันไม่เข้าปากอ่ะ
เอารอบทีมรอบทีม
โอ้ยรอบทีมรอบทีมรอบทีมโอ้ยคู่กัน
ตอบทีมแล้ว
ถ้าสองคนที่ผ่านคู่ที่เราแพ้เลยนะ
โอ้ยไม่รอดไอเดียไม่รอดยากอันนี้
โอ้ ไม่
ทีเดียว
ยาก
รอดเราเลยอันเนี้ย
เหรอ
อันนี้ยาก
มาบ้านเดี๋ยวฉันจะลองดูฉันจะลองดู
เกลียดแก
ยากอันนี้ยาก
กดเลยแกนี่กดเลยปุ๊บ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 
ยาก
เฮ้ยเฮ้ยยายรอดเจ้าหมี
ปุ๊บ
เฮ้ยแกนี่มันยัง
ยายรอด
รอดด้วยโอ้ยยาย
ได้ว่ะ
ฮะ
ยายรอดยายเก่งมาก
ยายรอดคนเดียวถือว่าชนะเหรอเนี่ยอะไรอ่ะ
ชนะส
ยายรอด
ได้แต้ม
ิ
ยายเก่งมาก
ไง
เราทีมเดียวกันไง
โกงอ่ะเล่นทีมลุมอ่ะ
ยายรอด
มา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 
เฮ้ยฝั่งน้ำง่ายกว่าฝั่งน้ำง่ายกว่า
โอเคโอเค
น้ำน้ำตรงนู้นน้ำข้างขวากูบอดี้น้ำ
น้ำขวาน้ำขวา
นี่อันนี้ได้
ข้างขวา
ปึ๊บจ้า
เฮ้ย
ตีตีแบบโชว์
บอกว่าน้ำข้างขวา
ฉันยังไม่มีแต้มเลยเนี่ยยังศูนย์
เฮ้ย
แกจะบอกว่าทำไมมันชนะนะเนี่ย
แต้มอยู่เลยเนี่ย
เห็นไหมดูดิ
ฮะเจ้าต่อตอร์ปิโด
มันยี่สิบแล้วมัน
แก
มันเป็น
ยี่สิบแล้ว
จะไปบอกมันทำไม
มันเป็นแผนให้แก สู้กันไง
มันจะเป็นแบบได้ไงมัน
เอาแล้ว
ไอ้
เฮ้ย
ทำ
ชนะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ผลไม้
นี่อะไรนี่อะไร
ไม่ได้ดู
ทำผลไม้ไว้
เอา
ผลไม้ผลไม้องุ่นอยู่ไหน
องุ่นอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
องุ่นอยู่ไหนซ้าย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 
องุ่นอยู่ไหนนี่ทางนี้ เฮ้ยถูกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
มั่วยังถูกอะครับผม
ถูก เฮ้ยได้แต้มโอ้ยโอ้โหสีน้ำเงินชนะ
เย
ก็สีน้ำเงินมัน้บอดีไงไอ้บ้าแกไปบอกมันมันก็เลยชนะแทนที่พวกเราจะชนะ
เราต้องแก้ตัวเจ้าหมี
โอเค โอเคเลย
เอา
เอ้า
เอาละอยู่กับคุณยายละ
ฉันอยู่กับแกดี้
โอ้โหยังต้องอยู่ใกล้ๆนะ
เออแกอยู่กับมันไปเลยอ่ะเนี่ย
ยังไง tag team ก็ชนะอยู่แล้วอุ้ย
อ่ะโดดให้
อันนี้กระโดด
ให้ชนะแล้วกันนะ
ผ่าน โดดให้ผ่านนะเจ้าต่อยายเป็นกำลังใจ
โอ้ อันนี้
ให้ผ่านให้ผ่าน
ให้
อันนี้ง่ายเกินอ่ะ
เออขอให้ชนะแล้วกัน
อ่ะอ่ะง่ายเกิน
ว้าย
ง่ายเกินง่ายเกิน
นี่ไง
อันนี้ง่ายเกินอ่ะ
ง่ายปะล่ะ
ง่ายเกินอะง่ายเกิน
โอ้
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจะต่อเดี๋ยวยายแก้มือให้
เออแก้แค้นได้หน่อยคุณยาย
มาดิเดี๋ยวดูฝีมือยาย
เดี๋ยวดูของยายนะ
ดูที่
โอ้
โอ้โห เอาตายแล้วเดี๋ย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 วทำไงทำไงทำไงได้บ้างอะ
โอ้โห กระโดดกระโดดกระโดดเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย อ้านอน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 ไม่รอด
เฮ้ย
เขาให้กระโดดแกนอนทำไมแกนี่
นอนไม่รอด ฉันเห็นว่ามันมีหรูๆไงฉันก็เลยลองนอนปรากฏไม่รอดเออขอโทษนะเจ้าต่อที่ฉันทำแกแพ้
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
มา
เออฉันไม่รู้
ตาฉันบ้างล่ะ
มามา
จะโอ้โหรถ
เอาละ
อุ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
รถยนต์อีกแล้ว ตรงกลางคุณบอดี้ตรงกลางนี้หมีลองมาแล้วตรงกลาง
กลางตัวกลาง เอาเข้ากลางกลางกลาง
ไปเชื่อหมี
บอกแล้วว่าตรงกลางไม่เชื่อ
เจ้าหมีจะรอดไหมทุกคนขอให้เจ้าหมียากๆเจ้าหมียากๆว้
ทำไมพวกแกต้องเอายากๆตลอด
โอ้โหประสาททรายโอ้โห
า ปราสาททรายยากแน่นอน
เอาแล้วต้องกระโดดให้ตรงจังหวะเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด
รอดโอ้ยรอดเฉย
เฮ้ย เฮ้ยมันรอด
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันง่ายๆเนี่ย
โอ้โห
อะไรอ่ะเอาไปไป
ไปกับปราสาททรายละ
รอบทีม
รอบทีม
รอบทีมมาจะต่อ
โอ้ย tag team กันคุณ
รอบนี้
ลองดู
ยาย
ขอให้แกเจออะไรยากๆโอ้
ต้องชนะให้ได้
โอ้
อ๋อ
ตรงกลางตรงกลางกระโดดกระโดดเลขสอง
ต่อไม่ไม่เท่าไหร่ตรงกลางกระโดด
กลางตรงกลาง
เลขสอง
ไม่เท่าไหร่
กระโดดนะกระโดดกระโดด
ที่สองที่สอง
กระโดดกระโดด
ที่สองที่สอง
ฮึบ
เล็ก
เฮ้ยรอด
เฮ้ยโอ้โห
Oh my God.
ว้าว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 
อุ้ยได้สองแต้มเลยได้สองเท่าเลยคะแนนอ่ะ
โกงอ่ะมันโกงอ่ะ
ชนะสอง
tag team กันอ่ะนำเลยอ่ะ
ดูเจ้าบอดี้กัน
โกงอ่ะ
อุ้ยอีกแล้วอันนี้อีกแล้วลองทางขวาลองทางขวาด้วย
อันนี้แก
ขวาขวา
เอามาลองขวาดูมามา
ขวา
เออลองขวา
ขวาขวาขวาดูดิคนไหม
เฮ้ย
ได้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 
เฮ้ยทุกคนมี skill กันหมดเลยอ่ะตอนเนี้ยมาดูเจ้าหมีซิว่าจะได้ไหม
ได้อยู่
มาแล้ว
ยากยากขอยากยาก
แล้วหมีจะได้อะไร
เป็นบ้าอะไรกับยากๆเนี่ย
ว้าวกระโดด
โอ้ยปลา
กระโดดรอด
กระโดดหัวติดนี่ฮาเลยนะ
เออหัวติดแน่นอนหัวใหญ่
ไงเดีย
ติดยังไงก็ติด
เกิน เอา
เฮ้ย
อะไรหัวติดอะไร
ตัวแกใหญ่ไม่ใช่หรอหัวโตขนาดนี้รอดได้ไงเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้
แล้วจะทำไมอ่ะ โดนลากไปอีกแล้ว
กำแพงชอบดีดกลับไป
โดนลากไปอีก
นี่
สีแดง
ฉันกับเจ้าหมี
สีเหลืองชนะด้วย
เกิดสีเหลืองอะไรสีน้ำเงินแหละวาย
แพ้
แพ้อีกแล้ว
โอ้โห
ไอ้น้ำเงินแพ้
มีอดอดอด
เปลี่ยนสี
เออหุย
อ้าว
ทีมเดียวกับเจ้าหมีแล้ว
ไอ้อะไรอ่ะถ่วงฉันปะเนี่ย
แย่
ดูฝีมือฉันละละกันเจ้าหมี
ยิงหรือเปล่า
เฮ้ยกล้วยจะไปขยับว่ะ
นี่ก็ได้อะ
ทำไม
เฮ้ยใหญ่แพ้นะเจ้าต่อตอร์ปิโด
อย่าเชื่อนะ
ดีอ่ะ
ไอ้
นี่เขาเอาเรื่องจริงคนนี้
โอ้โหย
จะไปตามหมีแล้ว
แหมรีบเล่นละสิเจ้าหมี
หาลุ้นกันเลย
ไป
ของง่ายๆเจ้าหมีง่ายๆง่ายๆทีมเดียวกันอุ้ยสบายกดนั่งก็ได้นะเนี่ย
ได้
นั่งก็ได้แล้วอะ
เออนั่งก็ชนะแล้วอ่ะ
คนนั่งใช่ป่ะอ่านั่งนั่ง
ไป
เจ้าหมี
หัวติดหัวติดเมื่อกี้เห็นว่าหัวติด
เขาห้ามกระโดด
หัวติด
เจ้าหมีแกโทรแกอยู่ทีมเดียวกับฉัน
โยนเกมโยนเกม
เจ้าหมีแกมาดิ
เอาเลย
อะไร
เล่นดีๆ
โอ้ดูของแกนนี่ดิ
ตอนตอนแรก
ดูของแกนนี่
อุ้ยดูแกนี่เจ้าหมีดู
ตอนแรกฉันจะกดนั่งฉันจะกดเลขสามนะ
เจ้าหมีดูแกนี่ดิ
แล้วมันก็ผมมันเลขสอง
ทำไมอ่ะโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
รอดรอด
รอดได้ไง
เฮ้ย
บอกแล้วอย่า
อ่ะ
เขามีของนี่หว่า
ดูถูกกับแบบคุณยายปะโถ เฮ้ยกาแฟตีกลับกาแฟตีกลับ
รอดได้ไงอะอะไรเนี่ย
คือแบบก็ไม่
มานี่มาขอยากๆเลยมาขอยากๆเลย
อ่ะอ่ะพูดอย่างนี้ได้ขอให้ยากๆ
อ่ะยากยาก นี่
ว่าอุ้ย
อ่ะจำให้ได้นะ
ไงทดสอบความจำทดสอบความจำ
ลองแอปเปิ้ลอะโวคาโดกล้วยองุ่น
แย่ละ แย่ละ
อะโวคาโด
อะไรอะไร
อะโวคาโดอันที่
โอ้ขอโทษอะไร
สามเชื่อฉันอันที่สาม
สาม สาม
แล้ว
ว้ายผิดอัน
สาม เห็นไหมบอกแล้วอันที่สาม
บอกแล้วว่าอันที่สามไม่เชื่อเวลาฉันพูดความจริงไม่เคย
ไม่เชื่อเห็นไหมเนี่ยสาม
ว้าย
เชื่อเลย
ว้าย
ว้ายรู้ไหม
อ่ะเอาหน้าแทรกแผ่นดิน
ฉันอะรู้ รู้ไหมว่าฉันบอกว่าอันที่สามแล้วมันไม่กล้าโดดเพราะว่ามันคิดว่าฉันแกล้งมันที่จริงฉันแกล้งมันฉันรู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่เลือกอันที่สาม
เออนั่นดิ เฮ้ยรอบทีมเจ้าหมีรอบทีม เฮ้ยอะไรอ่ะ
หลังดาวตก
อันนี้สบาย
ดาว
ดาวตก
เชื่อฉัน
ดาว
โอเคเอาให้รอด
จะต่อตอร์ปิโดเดี๋ยวดูนะ
กระโดดเหรอโอเค
ลองดูกระโดดไหวไหม
นี่นี่นี่อันดาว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 
ฮึบ
ดาวดาวเป็นไงรอดสองคนเลยเมื่อกี้
เย้
โอ้โห
ต่อให้นะนั่นน่ะบอกเลยเมื่อกี้ต่อให้โอ้โห
เป็นยาคะแนนนำไปเลย
โอ้ ยนี่แค่นี้เองบอกไว้ก่อนเลย
แซงตั้งสามสิบแต้มมา
อุ้ยคุณยายคุณยาย ขอยากๆขอยากๆขอยากๆโอ้ยเครื่องบิน
แพ้แพ้อะยาย
ตายแล้วเครื่องบินแล้วแล้วยายจะทำอะไรได้เดี๋ยวขอขอขอวอร์มก่อนเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยายยายยายนอนยายนอนนอนแล้วกระโดด
เครื่องบินเครื่องบิน
อ๋อนอนนอนนอนได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนแล้วกระโดด
ว้าย
ติดไปกับเครื่องบิน
ติดมันติดปีกอะมันติด
โอ้โหนี่ไง
อัน
ปีก
บินลงน้ำเลย
อันบินไทยรักไทยท้องฟ้า
อ่ะเดี๋ยวคอยดูเกมรอบต่อไปมาไหวไหม
คุณครูคุณครูขอยากๆขอยากๆ
มามา
เอายากๆเอายากๆ
คุณครู
อย่ายากอย่ายากโอ้ย
เลย
โอ้ยง่ายอ่ะ
สบาย
โอ้ easy อ่ะ
สบาย
หันข้างก็ได้แล้วหรือยืนตรงก็ได้แล้วเนี่ย
โห ใช่ยืนเลยยืน
ยืนตรงเลยเนี่ยเนี่ยชิวๆ
โอ้โหอะไรอ่ะนี่ต่อตะบิโดกับเจ้าหมีชนะครับว้า
โอ้โห
ว
เก่งจริงๆเลย
นี่ครับ
เก่งกว่าแกบอกเลย
มาต่อไปจะอยู่ทีมใครหรือว่าอยู่เดี่ยว
ทีมใครก็ได้ที่ไม่ใช่แก
แกนั่นแหละอุ๊ยเอา
เฮ้ยทีมเจ้าหมี
เอาแกสองคนอยู่ทีมเดียวกันอยู่
เอายังอยู่ทีมเดียวกับเจ้าหมีอะไรอ่ะฉันจะโทรเกม
โอ้ มาอีกแล้ว
โดนัทไม่ต้องผ่านนะต่อต่อ
ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบ
เอาเอาเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ทางไหนอ่ะไม่ได้โอ้โห
โดนัทโดนัทโดนัทโอ้ยโอ้ย เฮ้ยรอดป่ะไม่รอดโด
ไม่รอดอ่ะฉันเกลียดโดนัทไหนเจ้าหมีเอาให้รอดนะเจ้าหมีโดนัท
เกลียดโดนัท จำไว้ โดนัทอีกแล้ว
โดนัท มันต้องกระโดดเลยเจ้าหมี เออ
เฮ้ยเอ้า
เอา รอดเฉย
เฮ้ยเจ้าหมีรอดเฉย
อะไรอ่ะ
รอดเฉย
เขามีของเขามีของ
รอดเฉยอ่ะ พอแล้วตาคนอื่น
นี่ดูเลยนี่โถเรามียายฟิตปึงปังมาเลยเอาเอาเอาตายแล้ว
ดอกไม้ดอกไม้หมุน
เรื่องโดนัทก็ดอกไม้อะแหละ
รู้เรื่อง
ทำไงอะ
รู้เรื่อง
ไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นอะ
เฮ้ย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 
อุ้ย
ไป
เฮ้ย
ไม่
แล้ว
ไม่รอดอ้า
รอด โอ้โห
ช่วยด้วยเอก
ตกน้ำเป็นคุณยายตกน้ำซึ่งงั้น
ดูดิ
มา ขอยากๆเจ้าหมีต้องให้คุมบอดี้ยาก
ดอกไม้ดอกไม้ขอให้ได้ดอกไม้ดอกไม้
โอ้โหง่ายเลยขอร้อง
ๆว้าวโอ้โหอุ้ยอันนี้ง่ายนอน
ง่าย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 
นอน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 แล้วจะรอด นอนแผ่นอน
ง่าย
นี่นอนเลย
แผ่แล้ว เออนั่นแหละ
นอนแพ้ร้องเอเลย
นอนแผ่นอน
นอน นอนแพ้ร้องเอเลยอะดูดิ
เออต่อไปใครอะทีมปะรอบทีม
ดูผิดผิด
รอบทีมรอบทีมแกสองคนรอบทีม
รอบทีมรอบทีม
เฮ้ยเจ้าหมีเราต้องคะแนน double เพราะเราทีมเดียวกัน
มารอลุ้นเลย
ไหนไหนไหน
โอ้ไม่
อะไรเนี่ย
ดอกไม้ ตายแล้วจะต่อหอยสด
อะไรอะ
แย่ละ โดดโดด
ฮึบ
เอ้ารอด
เฮ้ย
เฮ้ย
คู่เลยดูดิ
เฮ้ยเขามีของ
เอาดิ เอาดิรอดคู่เลย
โอ้โห
ไอ้ไงล่ะพวกแกแพ้ฉันแล้วแหละ
เป็นไปไหม
คะแนนนำแล้ว
อย่างน้อยฉันก็ไม่ใช่ที่โหลอ่ะ
คะแนนนำแล้วบอกเลยจังหวะนี้เห็นไหม
อะไรเนี่ย
ขอยากๆให้แกนี่หน่อยดิ
แกนี่มา ว้าว
โอ้โห
โอ้
ยาก
หมวกไอ้หมวก
โห เดี๋ยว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 มันมันมันทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกใช่ไหมฉันน่าจะรอดอยู่เราบอกใช่ไหมปุ๊บ
หมวก ต้องลงหมวก เฮ้ยรอด
เฮ้ย เขารอดได้ยังไง
แกนี่ด้วยดูดิ
คุณยายพริ้วมากไหนดูคุณ
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูก่อนใจเย็นทุกคนโอ้
บอดี้ เฮ้ยโอ้โห
เอาแล้วกระโดดมาดูดิมันจะรอดไหม
กระโดดธรรมดา
น่าจะได้นะ
อ่ะ ไอ้คำว่าน่าจะได้ในล่วงมาหลายลายแล้วนะกระโดดธรรมดาเนี่ยมาดู
เฮ้ย
นี่ได้ได้อยู่
โอ้โห
โอ้โห
แต่คะแนนพวกเราก็นำ
ที่โหลไปแล้วคุณยาย
อ่ะอย่างน้อยฉันก็ไม่ฉุนแต้มแล้วกันอย่า
แต่แกก็ที่โหลอ่ะ
เออรอบหน้าจะชนะแน่คอยดู
ในที่สุดเจ้าหมีพวกเราก็ชนะ จบแล้วนะครับ
โอ้โห
อ่าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเป็นด่านที่แบบว่าสนุกมากเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะแล้วขิงกันมันน่าจะมีด่านยากกว่านี้มั้งใช่ไหมคุณยายเออ
ไอ้นี่ไงฉัน
นี่ไง
นี่ไง
บอกแล้วไอ้ด่านยาก
นี่ไงด่านยาก
นี่ไง
มันพูดไม่ทัน
ไง
นี่ไงยากเลย
เรามาลากันด้วยภาพคุณยายตกน้ำดีกว่า
นี่ไง
เออเนี่ยยากแล้วเนี่ย
ไหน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 ปุ๊บปุ๊บ
งับ
อ๋อ
งำงำงำเลยเป็นไงล่ะ
เรียบร้อย
นี่ครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของความยากนะครับ ใครอยากมาเจอยากๆก็ลอง
งำงำงำ
ก็ก็ก็เอาเลยไม่เอาแต่ไม่เอาด้วย
เออเนี่ยอ่ะดูหมีเป็นรอบสุดท้ายนะครับทุกคนอ่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
งำงำงำ
Subscribe ด้วย
โอ้
นี่ครับจบไปกับเจ้าหมีตกน้ำนะครับนี่
หมี กูหนีบเจ้าหมีแล้ว
เออปูดิบเจ้าหมีนี่ไงปูดิบเจ้าหมีเรียบร้อย
เรียบร้อย
ฉันจะต้มแกกินเดี๋ยวก่อน
<laughs> อ่ะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย